มรักความโกลาหล จบตรงนี้แหละ
น้ำหมด น้ำหมดแล้ว เปลี่ยนหมดเลยแล้วกัน อย่าได้จ่าย5ก็พอ โอเค เซเทอร์ ใบคู่เลยนะ
ถึงเวลาชำระแค้น
พี่ลอง combo 4 12 12 กับราย5ยิง4 on board หน่อยครับ ไล่5ยิง4 on board 4 5 12อ่ะงง โอเค จั่วกรัง
ถึงเวลาชำระแค้น
โอเค ตีนไปเรื่อยๆเนี่ยแหละจนกว่ามันจะยอมพ่ายแพ้นะ คุณฟัตซี่ เราจะซัดกันใช่ไหม จะแข่งกันซัดใช่ไหม โอ้สู่ชีวิต
ถึงเวลาชำระแค้น
เขาอยากซัดผมก็ต้องซัดกับเขาอ่ะ ทำไม stream ใน YouTube stream 2ช่องทางพร้อมกัน เพิ่ม armor เหรอตีเปล่า ไม่ตี แวบ แวบ
ถึงเวลาชำระแค้น เราพร้อมร่วมสู้
ซัดเข้าไป ตายอีกมีอีกตัวหนึ่ง
เนื้อหนุ่มๆแดก
ฆ่าได้ทุกตัวอีกแล้ว อย่างที่บอกซ้ายก็มีอีกตัวหนึ่ง อย่าลืมนะความสามารถของเด็กเราคือมันทะลุท้อน กึ่งกึ่งจะแอบทะลุท้อน อย่างนี้เราจะผ่าเราไม่ได้แล้วนะ ผมต้องแอบตั้งบอร์ดนิดหน่อยด้วยอ่ะได้แล้ว
ข้าเห็นแต่ถึงเวลาชำระแค้น เราพร้อมร่วมสู้
ผมอยากจั่วอยาก cycle card ออก ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ฆ่า minion ผมหมดผมจะเล่นในนี้ได้
ข้าคือเกล็ดคุ้มกายท่าน
ว่าแล้วต้องมี เราจะฆ่าตรงนี้
เจ้ามังกร
ไพ่ประกบอีกแก
โถ วอลล็อกเอ๋ย
ฟึบ ไพ่อะไรเนี่ย แล้วใบนั้นมันหายไปไหนละไม่เป็นไร เขาตั้งทอนมาเราทะลุทอนได้ถ้าเราได้ Legendary ใบนั้น โอ้เขาเอาตัวเองตีครับ เขาเหลือน้อยลงโอเค แต่มันติดทอนนี่คือปัญหา ผมต้องหาใบนั้นให้เจอผมขาดใบเดียว จะได้ละ
ข้าสมบูรณ์แล้ว
ตุ๋มอ่ะ
ถึงเวลาชำระแค้น
เทิร์นต่อไปนี่คุณอาจตายได้นะถ้าคุณไม่มีทอน ผมจะระเบิดหน้าคุณด้วย8 damage แต่เขาน่าจะมีทอน
ข้าคือเกล็ดคุ้มกายท่าน เจ้ามังกร
ถ้าผมจั่วได้ใบนี้อีกใบหนึ่งชนะเลย ผมมีใบจ่าย2ถ้าผมได้ใบนี้อีกใบหนึ่งจบเลย ชนะแล้ว แต่เราไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเราต้องแอบ combo เอาไว้ต่อ ต้องแอบต่อใช้ไม่ได้ เดี๋ยวมันรู้ ทอนมันน่าจะหมดแค่นี้แหละ
ปีศาจ
เราซัดได้10 damage เราซัดได้10
ปีศาจ
damage ใช่ไหม แต่ถ้าไม่ติดทอนนะเสร็จแล้ว ต้องแอบไว้ก่อน
เริ่มหมดความอดทนแล้ว ลาสั้นลงทุกที
จะเล่น3หรือจะเล่น2นี่ดีเล่น2นี่ดีกว่ามีโอกาสได้จั่ว card ใช่ไหม
ถึงเวลาชำระแค้น
มีโอกาสได้จั่ว card พลังชีวิต16น่าจะยังไม่ตายหรอก ผมว่าทอนมันน่าจะหมด deck แล้วนะ โดนสักทีหนึ่งเถอะ นะ โอ้โหตี ผมไม่ใจศูนย์นะ ใจหนึ่งก็ได้อะ อึดเอ้ย ไม่ได้เอ้ยได้ดิ ไม่ได้1 2 3ไม่ได้ขาดอยู่นิดฮะนะ ไม่ได้เพราะมีเนี่ยเรามันตายอ่ะ โอ้ยไม่นะ เกลียดนาย ฉันเกลียดนายชะมัด หรือมันรีต้อหรือมันไม่รีต้อเนี่ย ได้เหรอ มันได้จริงๆเหรอ ผมว่ามันไม่ได้อะ ได้ตรงไหน อ่ะคุณดูนะ
เริ่มหมดความอดทนแล้ว
หนึ่งนะ
นะ เอาเราเสพติดมัน
คุณดูนะมันไม่ได้ มันได้ที่ไหนอ่ะดู
ทุกคนล้วนมีปีศาจในใจ เวลาสั้นลงทุกที
มันไม่ได้เห็นไหม แล้วพอบอกว่าได้อะ ซัดมันไปเลยช่างมันโถมไปเลย
ชำระ
อย่างน้อยเราฮิวเต็มอ่ะอย่างน้อยเราพอทำอะไรได้ดิ มันได้ยังไง มันได้ยังไงถามจริง คุณพลาดก็บอกกันมาเถอะแชท นี่อะไรผมมีอีกใบ อย่ามีทอนอีกนะ
ปลิดชีพผู้อ่อนแอ
มันไม่มีทอนนะก็โอเคแล้วอย่ามีทอนนะ
ก็แค่ความหลงเหลือ
โอเค โดน
ทุกคนล้วนมีปีศาจ
ตูม มันต้องมีไพ่ที่จั่วเยอะกว่านี้
ตื่นกินวิญญาณเจ้าจบตรงนี้แหละ
โอ้
ได้ ข้าจะจัดการให้เลย
จริงดิจะจัดการให้เลยเหรอ โอเค เจ็บหนักแน่ คุณน่ะเจ็บหนักแล้ว ดูนี่ กดผิดออเดอร์ครับอุ๊บว้าว
ถึงเวลาชำระไปได้ยังไงนี่
ออเดอร์นิดหน่อยต่อให้1 attack ไม่มือมันไปไวมาก มือมันไปไวไว
อย่าทิ้ง ของยังดีอยู่เลย
จุกกระสับใบเลย ดีไปไหม ฮะ
เรียกข้าด้วยเหตุใด
กลัวโดนดีฟายจังเลยอ่ะ
เริ่มหมดความอดทนแล้ว
ใจเย็นๆเอลิดาน ผมกำลังคิดวิธีอยู่ ที่ฆ่ามันให้ได้3ตัว ก็คือต้องใช้นี่กับ Hero Power ใช่ไหมไอ้กับ The Coin กับ Hero Power ใช่ไหม เราก็จะไม่ได้จั่วไงแต่ถ้าทางน่าจะทำ damage ได้เยอะอยู่ก็เลยรู้สึกชอบ
แก้แค้นแก้แค้นแก้แค้น
8 damage ของข้าซะเถอะ ตูมตูม ซัดให้หน้ายู่เลย ซัดให้หน้ายู่เลย มันแรงนะ Demon Hunter ที่แรงมากเลย ปั๊บปารับปารับปั๊บ
อย่าทิ้ง
เอาแยะ
ของยังดีอยู่เลย
เอาแยะ จั่วรัวๆด้วยใบนี้คงจะไม่ได้ Defy หรอกนะ คงจะไม่หรอกนะ ตูม เขามีการ์ด9ใบถ้าเขา tap เขาก็จะใกล้ตายแล้ว
<laughs> ได้เวลาเรียกเลือดแล้ว
จริงสิ ผมมี3บวกกับไอ้นั่นอีกคนละ10ครับ <laughs> คุณรู้เลยไหม มันขาด1 damage อะ <laughs> มันขาด1 damage อะ ผมทำได้13ไง ไอ้1 damage ที่เราพลาดไปตอนต้นเกมนั่นแหละ
ถึงเวลาชำระแค้น
<laughs> ฮาเว้ย ไอ1 damage อันนั้นนั่นแหละ <laughs> ไม่งั้นจบแล้วเนี่ย ไงต่อให้ เอ้ย แล้วถ้ามันสามารถตีตื้นกลับมาเอาชนะเราได้นี่ผมจะแบบ ไม่นะ ไม่งั้น turn 4ฆ่าได้แล้วอะ Warlock ตัวเนี้ย turn 4อะ เขาคงจะไม่มี taunt หรอกมั้งแต่ถ้าเขามี taunt นะถ้าผมจั่วได้ใบจ่าย2หรือต่ำกว่าผมก็เชือดหน้าเขาเลยด้วยใบนี้ แต่ถ้าเขาไม่มี taunt เลยก็แค่เอาอาวุธตีก็จบ เขายอม tap ตายครับ ได้อะไรดีอ่ะ
ตรงนี้แหละ
แมทเจอกันเองละ
กล้าพูดกับข้าเหรอ
ใบนี้เรามีโอกาสใช้มากไง โอเคมันอยู่ซ้ายสุดเยี่ยม <laughs> รออยู่ตรงนั้นแหละคุณรออยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องกระดุกกระดิกไปไหนโอเค
ถึงเวลาชำระแค้น
ดีฟายตกไปแล้วไม่ต้องกลัวโอเค ทำไมเขาจับ The Coin อ่ะ เขามีปัญหาอะไรกับ The Coin ใบนั้นอ๋อไม่ใช่ ไอ้หยา ไอ้หยาหลายจริง เราอัปเกรดมาแล้วนะครับ
ถึงเวลาชำระแค้น
มี damage ด้วย เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรค่า minion ด้วยเรียก minion อีก turn ต่อไปทำได้สูงสุด4 5 6 damage ก๊อปปี้ เยี่ยมกว่าเราเยี่ยมกว่า
ถึงเวลาชำระแค้น
แต่มันกด Hero Power ก็ฆ่าได้ ตีหน้าเหรอ เชือดคู่ อ๋อจู่โจม แล้วไงต่อเรียก minion เดอะคอง
ข้าเห็นแล้ว
จั่ว card ใบนั้นก็อยากได้เหมือนกันนะจั่วเลย แต่เราก็มีจั่วเหมือนกันแต่เป็นจั่วแบบทำ damage ก่อนแล้วค่อยจั่ว จั่ว ผ่าเหลาแหลม
พวกมันจับข้าไม่ได้หรอก
จั่วอีก กด Hero Power ตีแล้วนะ
ถึงเวลาชำระแค้น
เทิร์นต่อไปได้ใช้ใบพิเศษของเราละ ค่าลายลดลง3จั่ว card 3ใบ ดีเยี่ยมเลยแหละใบเนี้ย ดีเกินไปอะ เราไม่จำเป็นต้องรีบตั้งบอร์ดเร็วขนาดนั้นครับ ใช้เลยแล้วกัน
โถ วอลล็อกเอ๋ย
ฮึบ ฮึบ เยี่ยมเลย โอ้โห ใบนี้ใจต่ำมาก ดี
ถึงเวลาชำระ
ต้องไปละ
เออ โอเค มันค่า 3-2 เราได้ แช่แข็งเหรอ ไร้กาดนะ เข้าใจติด เข้าใจตั้งเทคมานะ ผมไม่ตีก็ได้ ผมยิงคุณแทนแล้วกัน
ข้าสมบูรณ์แล้ว
ต้องไปละ
เทิร์นต่อไปก็หนักอยู่นะ อย่าได้ดูถูก อ่ะ อยากจั่ว เขาจะจั่วเพื่อฮิวด้วยแหละ เพราะเขาตีแล้วสูบชีวิตไง นี่เขาก็ฮิวมา5 เป็น18
ข้าฝึกมาตั้งหลายวัน
ยั่วยุ เกือบชนะแล้วเนอะ ถ้ามันไม่ฮิวแล้วก็ไม่ตั้งทอนอะเราก็ชนะไปแล้ว ไม่ต้องใช้ 3
ปีศาจ ปีศาจ
เราก็จะเหลือตัวหนึ่ง เราก็เหลือมานาอยู่นิดหน่อย ช่างมันเล่นอันนี้ดีกว่า
ข้าเห็นแต่
ถึงเวลาชำระสั้นลงทุกที
ความอ่อนแอ
ไม่ได้
เราจะต้องพินาศ
เราพร้อมร่วม
ปิ้วตุ่ม ถ้าบอกว่าเราพลาดการฮิล 1P 1 HP ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันจะตั้งทอนยังไงผมมีทะลวงทอนอยู่ ก็อาจจะดีอยู่นะ มันน่าจะชอบการตั้งบอร์ด การตั้งทอนพูดผิด ไม่ตายครับ เหลือตัวหนึ่งคุณก็ระเบิดแล้ว จริง เนี่ย10 damage เนี่ย เหลือตัวหนึ่งคุณระเบิดเลย
ขอพรมา เดี๋ยวข้าเสนอให้
จัดมา
ฮะ ไอ้หมอนี่เสร็จแน่
เรามี4ผมว่าอยากจะซัดหน้ามันเลยเหมือนกันนะเนี่ย มี4 6 7 8 9 10
เริ่มหมดความอดทนแล้ว
ถูก ถูกผมอยากซัดเลยอะ
เริ่มหมดความอดทนแล้ว ทุกคนล้วนมีปีศาจ
มันหายไปไหน1 damage อะไรมันขาดไป ถ้าเขาสูบชีวิตตัวเองเพิ่มขึ้นมา3ผมก็ยังฆ่าได้ด้วยการกด Hero Power เขาชุบเขาต้องฮิลประมาณ5ถึงจะรอดทอนก็ไม่ช่วย
เริ่มหมดความอดทนแล้ว
ต่างฝ่ายก็เริ่มหมดความอดทนแล้วเหมือนกันเนี่ย มาเลย
ดาบข้าจะขับขาน
แล้ว Hero Power ก็ตายแล้วไหม ไม่ยอมแพ้ด้วย
ข้ายอมแพ้ แค่ตอนนี้แหละ
จะตอนไหนก็ได้มา พาเราแบบดีๆอย่างนั้นแหละเอ้ยอย่างนี้ก็ดี ขึ้นอยู่กับ top deck นิดนึง ไปนี่อีกแล้ว combo นิดนึงนะเนี่ย combo turn 4แล้วเนี่ยลองดู
ถึงเวลาชำระแค้น
เรามี combo turn 4ที่โหดมาก ตอนนี้ตาสุดท้ายนะทุกคนแพ้ชนะผมจะพอ แหม่ ใส่เต็มไปเปล่า เยี่ยม
ถึงเวลาชำระแค้น
เราจะได้ยังไม่ต้องใช้ใบนี้ มันเป็น combo turn 4จริงๆนะเนี่ย3ใบเนี้ย
พวกมันจับข้าไม่ได้หรอก
หาเราดีไปไหม โชว์ให้มันเห็นบ้างซิว่าเราก็ทำเป็น top deck กะโหลก
ถึงเวลาชำระแค้น
ถือว่าเจ็บหนัก อย่ากดแค่ hero power ผ่านเชื่อผม
ความอ่อนแอ
สองเหลือใช้2ใบเลยเหรอเนี่ย โอ้สายซัด
เราพร้อมร่วมสู้
สายซัด
เห็นหรือยังว่าเจ้าต้องทำอะไร
พวกมันจับข้าไม่ได้หรอก
เสร็จแล้ว
โอเค combo ครับ combo จั่ว card 3ใบ ในกรณีที่มันให้อะนะก็จะได้จั่ว card 3ใบ
ข้าเห็นแต่
มีเซเทอร์บ้างอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหา
เราพร้อมร่วมสู้
ใช้ดีกว่าจั่ว card ทั้ง3ใบเนี่ย
แก้แค้น
ได้2ใบ แต่ถ้าอยากได้3ใบต้องตี แล้วก็จะได้เป็นผ่าเราใน turn ต่อไปด้วย combo จั่วมหาศาลครับ ขอตั้งชื่อ combo นี้ว่า combo จั่วมโหรี
แก้แค้น
เออ turn ต่อไป miracle ได้นะเนี่ย ชักสนุกแล้วไพ่บนมือเรามันน่าสนุกมากๆเลย อะไรอีกอะ อ๋อ แต่คงจะยังไม่ต้องใช้ หรือจะใช้เลย ซัดเลยแล้วกัน ไม่ได้ดิผมอยากใช้กับจ่าย8โอ้น่าซัดไปเลย
เริ่มหมดความอดทนแล้ว
ใจเย็นอย่าเพิ่งหมดความอดทน
เราเสพติดมัน โถ
จั่ว3ใบ
วอลล็อก
เป็นเวทไหม เป็นเวทไหมเป็นเวท1ตัว สวยละ
ถึงเวลาชำระแค้น
บัฟ4-7 อึดอยู่ ถ้ามันไม่ตายนะ
เฟลและเนเธอร์
ถ้า4-7ไม่ตายนะผมไม่ต้องเสีย6มานาในการเรียกมันไง โอ้ทุกทางจะตายนะ มันทำให้จำศีลครับ โอเค แค่จำศีล เท่ากับว่ามันแอบปลอดภัย มันแอบปลอดภัยอยู่ในบอร์ดอย่างนั้นนะ ถ้ามันปลอดภัยผมก็โอเค
ถึงเวลาชำระแค้น
หรือใช้นี่เลย บวกเป็น4ใช้ไปเถอะ
ถึงเวลาชำระแค้น
เราจะต้องกินน้ำ
โอเค จำศีลไว้อย่างนั้นแหละคุณจำศีลมันไว้อย่างนั้นแหละจำไว้ให้ดีด้วยและจำศีลมัน โอ้โหมัน top deck กัน
โถ
top deck
วอลล็อกเอ๋ย
card อย่างโกง จ่าย0โอ้ถ้าอย่างนี้โอเคเรามี7 damage on board เก๊กเท่อยู่ เอาละมาสนุกกันเถอะ อะไรอ่ะฆ่าได้เหรออ๋อสูบชีวิตแล้วทำไมคุณไม่ฆ่ามันอ่ะ จงตื่นขึ้น minion ของเรา อยากซัดจังเลยเอาลองดู miracle สักหน่อย
โถ วอลล็อกเอ๋ย
ไม่เอาเวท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 เราเวทมันไปไหนกันหมดละเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่ตั้ง minion เก๊กเท่ ตรงนี้น่าจะพาเราไว้ก่อน
ข้าเห็นแต่ความอ่อนแอ
ถึงเวลาชำระแค้น
คงไม่ตายหรอกมั้ง
เราพร้อมร่วมสู้ ไอ้ปีศาจ
อุ้ม คุณช่วยไว้ใจบอร์ดของคุณและตั้งทอนได้ไหม <laughs> คุณช่วยไว้ใจตัวเองแล้วแบบว่าคิดว่าเฮ้ยมันไม่มีทางทำอะไรได้หรอกคุณตั้งทอนน่ะ ทำไมคุณซัดแต่หน้าล่ะ อ๋อ ตั้งทอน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  ตั้งทอน
ศัตรูเราจะต้องพินาศ
เหมือนเขาจะไม่สามารถฆ่า4 7นั่นแหละตั้งทอนอย่างนั้นแหละ เรามี10 12เฮ้ย ชนะแล้วดิ <laughs> แค่นั้นแหละ เห็นนี่ไหม
ซ่อนตัวหลัง
ทอนคุณหายไปแล้ว
ยัง
ผมบอกแล้วคุณต้องมั่นใจในบอร์ดของตัวเองและตั้งทอนครับ เจอสิ่งนี้ซะเถอะ
ทุกคนล้วนมีปีศาจในใจ
ไงโหดนะโหดนะและทำงี้ด้วย ทำงี้ด้วย
ข้าสมบูรณ์แล้ว
ทำงี้ด้วย โอ้แค่นี้ก็เจ็บจะแย่อยู่แล้ว <laughs> แค่นี้ก็เจ็บจะแย่อยู่แล้ว <laughs> โอ้ย turn เดียวอะ ทำตัวแตกได้ turn เดียวอะ แหลมแมว